คดีที่เกิดขึ้นเป็นคดีฆาตกรรมนะครับที่เกิดขึ้นในประเทศของเราที่โรงแรมนะครับย่านราชประสงค์นะครับโดยนายกรัฐมนตรีนะครับมีการลงพื้นที่ไปล่าสุดนะครับที่เกิดเหตุที่โรงแรมย่านราชประสงค์ก็นะครับที่มีการพบชาวต่างชาตินะครับเสียชีวิตจำนวน 6 รายด้วยกัน คุณเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีนะครับมีการลงพื้นที่นะครับ ที่เกิดเหตุที่โรงแรมย่านราชประสงค์นะครับพบชาวต่างชาติเสียชีวิต 6 รายนะครับเป็นเพศหญิง 3 ราย เพศชาย 3 ราย เป็นชาวเวียดนาม แล้วก็ 2 รายในจำนวนนี้ถือสัญชาติอเมริกาด้วย โดยสันนิษฐานว่าโดนวางยาพิษ เพราะว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยไม่มีร่องรอยของการต่อสู้เกิดขึ้นนะครับ ทันทีที่นายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มารอรับนะครับ ขณะที่คุณชัย วัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยออกมาบอกว่านายกรัฐมนตรีสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบควบคุมสถานการณ์กรณีที่เกิดเหตุฆาตกรรมภายในโรงแรมย่านราชประสงค์โดยเบื้องต้นสั่งการตรวจสอบควบคุมสถานการณ์ไม่ให้เกิดผลกระทบและก็อันตรายต่อประชาชนเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นชาวเวียดนามสัญชาติอเมริกันโดยนายกรัฐมนตรีสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการโดยด่วนด้วยความเคร่งครัดรอบคอบรัดกุมไม่ต้องการให้กระทบภาพลักษณ์รวมถึงต้องเร่งตรวจสอบไม่ให้เกิดผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกคดีหนึ่งที่ต้องติดตามกันเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องนี้